รับข่าวสารเรื่องที่ท่านต้องการรู้วิธีไหว้ให้ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างไรศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ทำไมมีคนมามากมาย ทำไมคนเราถึงต้องไปเขาคิชฌกูฏที่ถูกต้อง เราจะไหว้อย่างไร ไหว้รอยพระพุทธบาท เพื่ออะไรพระแดงมีอะไรคนไปกราบไหว้ทำไมต้องเขียน นมัสการรอยพุทธบาทเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏเพื่อสิริมงคล สร้างบุญบารมีให้กับชีวิตสมัครสมาชิกรับข่าวสารผ่านมือถือสมัครบริการฟรีโดยท่านกดดอกจันตามด้วยหมายเลขสี่เจ็ด สี่หนึ่งห้าห้าห้า ศูนย์หนึ่ง และกดโทรออก รับข่าวสาร พิธีกรรมเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับ ตำนานเรื่องราวเป็นไปเป็นมา ของรอยพระพุทธบาทแห่งเขาคิชฌกูฏ